สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ น้องเอมาแล้วครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับ น้องเอมาแล้ว <laughs> สวัสดีนะครับผม มื้อนี้มากินข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยา อยากกินครับ แต่ว่ามื้อบุญก็สิเฮ็ดอีก มาเด้อ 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 นักเรียน นักเรียน นักเรียนของแม่ ผอ. อันนี้ ข้าวปุ้นน้ำยาครับ เฮ็ดแบบยั่วๆ ไปเลย ข้าวปุ้นน้ำยาพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากมากินกับแม่ ผอ. มาเด้อจ้า ยั่วๆ ใส่น้ำยั่วๆ ไปเลย นี่มาแตงโมพร้อมพี่น้อง แตงโมแดงๆ แคบหมูพร้อม มากินนำกันครับ คู่สังฆทาน เดี๋ยวเนี่ยเตรียมพร้อมแล้ว คู่สังฆทานซี มื้อบุญก็มีข้าวปุ้นนะครับ มื้อบุญข้าวปุ้นจะได้เส้นยาว เส้นสายยาวเนาะ เขาจะว่ายังไงก็แจง จะได้บุญหนุนนำ จะได้บุญยาว เพิ่นว่า ส่งเข้ากันพี่น้อง น้ำยากะทิ ตีนไก่ มีตีนเดียว มื้อบุญก็สิเฮ็ดมาเด้อครับ มาพี่ใบหนาด ยุยี่ ตะขบ มะขาม มูมู โครา แค้ว ใบหนาด ดอกเกลือ ลูกปลา ลูกอ๊อด กบฮวก ผักชีลาวพี่น้อง หอมครับ ไอ้บางอย่างมันหน่อยครับ เท่เลย เลยอยู่อะ อึ่งอ่างมาเด้อ อึ่งอ่างเอ้ย แซ่บ เลือก นี่ยัง
มาล่าไง
อัดคลิป แดง เอาปลาร้าให้น้องแน่นี่กวงน่ะปลาร้าแซ่บนัวโคอีนางทิพย์เด้อครับใครอยากกินปลาแดกแซ่บๆกะ ปลาร้าแซ่บนัวโคอีนางทิพย์เด้อพี่น้อง3 ขวบคนขนมเสร็จมาออกกล้อง
เอามาหลายเนี่ย เอามาหลายเนี่ย
3 ขวด
เอาไปตั้งไว้ดีกว่า
ปลาร้าแซ่บนัวโคอีนางทิพย์เด้อ3 ขวดเอามา2 แพ็คอ่ะเพิ่นแพ็คสองอันสี่อันละ หาไม่ขายแต่หมะฮง
สาขาสอง
สาขาสอง
เข้มบ่
เขาเหลือ นิดนึงอยู่ แซ่บนึง
พูดไปเลยบ่
เอาไปไปไม่ใส่ถุงไป
ซีตัวนี้
ก็ไม่ใส่ถุงไป
สามอัน ปลาร้าฝีมือแม่
ฮะ
ปลาร้าฝีมือแม่
ปลาแดกแซ่บนัวโคยังทิพย์นะจ้า แซ่บนัว หากินซอยกัน ย้อนว่าอยากกินปัวเขา <laughs> ย้อนว่าอยากกินผัวเขาก็เลยมาโปรโมทปลาแดกซอยเขาโอ้ยเงินไหล เงินอีพออ แซ่บพี่น้อง ผักอีตู่ ได้หยังกินกันน้อทั้งนั้นเนาะ ผู้หนึ่งอะโซ่แกงหวงแกงหวายอยู่ ใบนาโซ่แกงหวาย จะไปหาอาหารชั้นสูงมากินอยู่ จะไปหาอาหารชั้นสูงมากินอยู่ แกงยอดพร้าว <laughs> ชั้นสูง กินพี่น้อง นี่กินเบิดทุกอย่างครับ ผักสดๆ ผักชี ครับ เดี๋ยวถ้า วันที่ 14 ไปเอาบุญบ้านกับน้องเอเด้อ บุญเฮ็ดบุญตักบาตรอยู่บ้านครับ มาเอาบุญ มาเอาบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร และเทวดารักษาองค์ ครับ เบิด แซ่บดีพี่น้อง ตีนกินบะตีน พวกมาก ผัวมาผัวมาผัวมามารักมาหลงมารักมาหลง <laughs> บ่หยอกว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อ น้องเอเป็นคนตลกค่ะ ถ้าบ่ได้เข้าห้องเรียนหันษานี่จะรู้เลยว่าน้องเอเป็นจังไดนะคะ ถ้าใครได้เข้าไปดูห้องเรียนหันษาจะรู้เลยว่าน้องเอเป็นคนจังไดนะคะ เป็นแม่ผอ.ที่ ตลก สนุกสนาน แล้วก็สร้างสรรค์ เดี๋ยวจับกัน แซ่บนะพี่น้อง แซ่บ มาเด้อเดี๋ยวแกง โรงเรียนหันษานักเรียนทุกคนมานะคะนักเรียนทุกคนมากินกับแม่ผอ.ค่ะ เมื่อแรงเปิดห้องมาเนี่ย ตอนเย็นเขาจะเข้าห้องเรียนแจ้งนะคะ ประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มโดยประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มโดยประมาณนะคะห้องเรียนหันษาจะไม่เกินนี้เพราะว่าถ้ามันดึกแล้ว แม่ผอ.บ่มีแห้ง ถ้าเลย4 ทุ่มไปยังไม่ไลฟ์ก็คือว่าไม่ไลฟ์นะคะ ครับ ห้องเรียนหรรษามีแต่ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ เป็นแบบว่า ต่างไปคลายเครียดกันแหละพี่น้อง ต่างไปได้เว้ากัน ต่างได้คลายเครียด ได้เรียน ครับ
ข้าวเหนียวหน่อยค่ะ 10 บาท
แจ้ง
ได้อะไรคะ
ขนมเส้นแม่มาเด้อ
เอาเลยจ้ะ
10 บาทบ่แม่
อันนี้ 10 บาทลูก
แซ่บ เบิดแล้ว ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิลาอำพาลาจากแล้วครับพี่น้อง เบิดแล้ว แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามน้องเอนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในห้องเรียนนะจ๊ะ กับแม่ ผอ. นะครับผม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ฮักแพงครับ ขอบคุณที่ทุกอย่างที่ซัพพอร์ตน้องเอนะครับ ขอบคุณนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ